โอ้โห พี่น้อง ศักยภาพของทหารไทยไม่ได้มีแค่รบอย่างเดียวทุกคน และความสามารถความรู้ของทหารไทยก็หลายเนาะ ซึ่งทุกคนน้องรัฐเพิ่งฮู้ว่าทหารประเทศไทยเพิ่นสามารถทำถนนได้ด้วยทุกคน ป๊าด พี่น้อง เป็นคลิปวิดีโอที่เห็นแล้วน่าประทับใจแฮงทุกคน และสุดยอดฝีมือของทหารไทยอีหลีทุกคน เป็นการทำถนนทุกคนอย่างสวยสดงดงามทุกคน เพื่อความสะดวกสบายแก่การลำเลียงยุทโธปกรณ์เพื่อไปประชิดชายแดนต่างๆทุกคน และก็เพื่อความสะดวกสบายแก่กับประชาชนที่จะนำอาหารต่างๆทุกคน เพื่อไปให้ทหารฝั่งไทยได้แบบสะดวกสบาย และการทำถนนของทหารฝั่งไทยคือรวดเร็วทันใจ และที่สำคัญทุกคน ถนนคือสวยงามเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันทุกคน เป็นคลิปวิดีโอที่พี่ๆทหารทำถนนทุกคน คือการทำถนนคือสุดยอดอีหลีทุกคน และจะมีหน่วยงานใดแด่ทุกคนที่ไปช่วยเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกัน สบายดี สบายดีเด้อจ้า พี่ๆ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง และมื้อนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆมาเบิ่งมาชมทุกคน ศักยภาพของทหารฝั่งไทยทุกคน สุดยอดอีหลีพี่น้อง เห็นแล้วแบบอึ้งเนาะ บ่คิดว่าทหารไทยเนาะจะมีความสามารถขนาดนี้พี่น้อง คือน้องรัฐไปเห็นคลิปวิดีโอที่พี่ๆทหารฝั่งไทยทุกคนทำถนน คือการทำถนนแบบรวดเร็วทันใจ และที่สำคัญคือสวยงามอีกทุกคน ป๊าด พี่น้อง ประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอทุกคน ซึ่งมื้อนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมการทำถนนของพี่ๆทหารฝั่งไทยว่าจะอลังการขนาดไหนทุกคน ว่าในการทำถนนของพี่เขาจะมีหยังแหน่เนาะทุกคน มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ โอ้โห ทุกคน เปิดมาหน้าแรกเฮาจะพ้อกับพี่ๆทหารเนาะที่กำลังทำถนนทุกคน สุดยอดอีหลีเนาะ อันนี้บอกได้เลยว่าทหารฝั่งไทยบ่ได้มีดีแค่การรบอย่างเดียวทุกคน คือในด้านการอ่า คือบอกได้เลยว่าทหารฝั่งไทยมีความสามารถหลายเนาะ บ่ว่าจะเป็นการรบต่างๆเนาะทุกคน อันนี้ก็คือการทำถนนของพี่ๆทหารเนาะ บอกได้เลยว่าการทำถนนแบบ คือแบบเรียนมานะทุกคน คือเก่งเนาะ ความสามารถนี่คือหลายแฮงอีหลีทุกคน อันนี้คือจะมีอ่าหน่วยวิศวกรมาร่วมมือทุกคนในการทำถนนครั้งนี้เนาะ บอกได้เลยว่าถนนที่ทหารฝั่งไทยสร้างน่าจะเสร็จอ่าภายในเร็วๆนี้เนาะทุกคน โอ้โห นี่แหละคือความสามารถของทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้อง คือบอกได้เลยว่าศักยภาพของทหารทางฝั่งไทยนะบ่ได้มีดีแค่การรบอย่างเดียวเนาะ การทำถนนการเฮ็ดถนนนี่ก็เพื่อความสะดวกสบายเนาะพี่น้อง ในการลำเลียงเนาะ ป๊าดทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถที่พี่ๆเขาดึงขึ้นทุกคนเพื่อปรับเนาะเนินสูงเพื่อให้เพื่อปรับให้อ่าเส้นทางเนาะมีความสะดวกสบายขึ้นทุกคนในการไปมาของพี่ๆทหารเนาะในการประชิดชายแดนต่างๆทุกคน คือเห็นคลิปวิดีโอแล้วแบบสุดยอดจริงๆทุกคนแต่ละหม่องแต่ละอ่าเส้นทางก็คือเป็นระยะทางที่ยาวนะทุกคน แต่พี่ๆทหารฝั่งไทยเพิ่นเก่งเนาะทุกคนสามารถสร้างอ่าถนนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอ้โห สุดยอดอีหลีทุกคน นี่แหละฝีมือของคนไทย หรือว่าทหารฝั่งไทยทุกคน ป๊าดพี่น้องเพิ่นจะใส่รถเนาะ ใส่รถแบบดุดขึ้นเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตามแนวภูเนาะ ตามแนวชายแดนทุกคน งานนี้ทุกคนเขมรอิจฉาไทยแน่นอนทุกคน เพราะว่าทหารฝั่งไทยเพิ่นมีความสามารถความรู้เยอะมากทุกคน นี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่พี่ๆเขาอ่าทำถนนทุกคนตามแนวชายแดนเลยทุกคน ตามเนินภูสูงทุกคน คือกว่าที่จะอ่าทำถนนทุกคนเสร็จก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเลยนะ เพิ่นจะมีการออกแบบแล้วก็มีการอ่าขุดค้นแล้วก็สร้างถนนทุกคน บางบ่อนก็จะเป็นการสร้างทุกคนสร้างถนนของพี่ๆทหารฝั่งไทย นี่แหละทุกคนเป็นหยังประชาชนชาวไทยจึงชื่นชมทหารฝั่งไทยเนาะ นอกจากเป็นแนวหน้า เป็นอ่าผู้ปกป้องประชาธิปไตยของประเทศไทยและยังเป็นอ่าทหารที่มีความรู้ความสามารถหลายอย่างทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่พี่ๆเพิ่นอ่าดุดทุกคนเรียกว่าอ่าล้มต้นไม้ต่างๆทุกคนเพื่อจะทำถนนเนาะพี่น้อง โอ้โห บอกได้เลยว่าการทำถนนก็ไม่ได้ง่ายทุกคน อุปสรรคเนาะในด้านอ่าการตัดทุกคนแนวทาง แนวทางต่างๆทุกคนตามแนวชายแดนทุกคน เห็นแล้วแบบสุดยอดนี่แหละคือศักยภาพเนาะของทหารฝั่งไทย น้องรัฐก็เพิ่งรู้นะทุกคนว่าประเทศไทยเพิ่นมีทหาร อ่าสั่งแบบนี้ด้วยทุกคน คือในด้านความรู้ความสามารถของพี่ๆทหารฝั่งไทยนี่ คือบอกได้เลยว่าหลายแฮงทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่พี่ๆเขาตัดทางทุกคน หรือว่าอ่าทำลาย สิว่าจั่งใดเนาะ ตัดแนวทางทุกคนเพื่อจะทำถนนทุกคน เพราะว่ามันก็จะเป็นป่าเนาะ เป็นป่าทึบ เป็นป่าหนา จะต้องได้ใช้รถดุดทุกคนเพื่อเคลียร์ทางเนาะ ป๊าด พี่น้อง สุดยอดอีหลีเนาะ นี่แหละคือประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาเนาะพี่น้อง ขนาดตามแนวชายแดนนะ ทหารฝั่งไทยเพิ่นยังสร้างถนนได้ดีขนาดนี้ทุกคน นี่เนาะ จะเป็นพี่ๆทหารกองทัพไทยทุกคนที่อ่าขึ้นไปเนาะพี่น้อง ทำถนนตามแนวชายแดนเนาะ ป๊าด พี่น้อง เห็นแบบนี้ก็แบบชื่นชมทุกคนในความสามารถของประเทศไทยเนาะ คือบอกได้เลยว่าทหารไทยนะมีความรู้ความสามารถเยอะมากทุกคน บ่ว่าจะเป็นอ่าในด้านการอ่าผลิตต่างๆทุกคน ก็คือประเทศไทยเพิ่นก็จะมีการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในกองทัพอ่าไทยก็หลายทุกคน และน้องรันมาเห็นคลิปนี้เนาะที่พี่ๆทหารฝั่งไทยทุกคนซ่อมถนนหรือว่าเฮ็ดถนนทุกคนเพื่อไปประชิดชายแดนทุกคน ในด้านการทำถนนครั้งนี้ก็เฮาจะเห็นเลยว่าประเทศไทยเพิ่นมีศักยภาพในการอ่าลำเลียงเนาะพี่น้อง ในด้านการลำเลียงอ่าอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อให้มีความสะดวกสบายเนาะ ก็คือตามในตาตามแนวชายแดนเฮาก็จะฮู้ว่ามันเป็นเนินเป็นภูทุกคน ก็คือการตัดปัญหาของทหารฝั่งไทยก็คือเพิ่นทำถนนใหม่เลยทุกคน คือเห็นแล้วแบบออนซอนทุกคนในด้านความรู้ความสามารถของพี่ๆทหารฝั่งไทยเนาะ เห็นแล้วแบบโอ้โห นี่แหละสุดยอดฝีมืออันชั้นเลิศของพี่ๆทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เอาละเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาพี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งอ่าพี่ๆทหารฝั่งไทยทุกคนมาทำถนนทุกคน ในด้านความรู้ความสามารถของทหารฝั่งไทยก็บอกได้เลยว่าเก่งบ่แพ้ชาติใดในโลกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้น้องรัฐก็พาพี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมทุกคนการทำถนนของพี่ๆทหารฝั่งไทยว่าสุดยอดอลังการขนาดไหนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า